ช่อง bangpoo_Vintage ครับผมก็ขอสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผม สำหรับ อี พี นี้ทางช่องก็จะมาอัปเดต พระปิดตารวยเหนือดวงหลวงปู่คีบธีรปัญโญ วัดป่าสุทธาวาสจังหวัดนครพนม ให้พี่ได้บูชากันนะครับผม ตามที่ผมได้ทำการ เปิดจองพระปิดตารวยเหนือดวงหลวงปู่คีบธีรปัญโญขึ้น ให้พี่ได้บูชากันใน อี พี ที่ผ่านมา ณ ปัจจุบันตอนนี้ รายการลุ้นโชคของรางลุ้นธรรมดานะพี่นะ ก็ยังพอมีให้ได้ลุ้นกันอยู่นะครับผม ตามที่ผมเปิดจองไปใน อี พี ที่ผ่านมานะพี่นะ ก็มีพี่ๆ เอฟ ซี บูชาไปก็ประมาณ สามสิบ ลุ้นนะนะครับผม ก็จะเหลืออยู่ ตอนนี้นะปัจจุบันตอนนี้ก็จะเหลืออยู่ประมาณ เจ็ดสิบ นะครับผม ก็พี่ๆที่บูชาไปต่าง ทุกคนที่ส่งรูปมาให้ผมดูก็ บอกเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับว่า พระปิดตารวยเหนือดวงหลวงปู่คีบรุ่นนี้จัดสร้างได้สวยงามมากนะครับผม แล้วก็ รายการพิเศษออปชั่นต่างๆ ทางผู้สร้างก็ได้จัดจัดใส่เข้าเข้าไปให้เยอะแยะมากมายนะครับผม ตอนนี้ยังมีให้ลุ้นกันอยู่นะครับผม เหลืออยู่ประมาณ เจ็ดสิบ ลุ้นนะ เดี๋ยวยังไงวันนี้ผมก็จะแกะรีวิวให้พี่ดู สามลุ้นนะพี่นะ เพื่อประกอบการพิจารณาในการตัดสินใจที่จะ จะจองลุ้นหรือว่าจะบูชาลุ้นนะครับผม สำหรับพระปิดตารวยเหนือดวงหลวงปู่คีบ ธีรปัญโญวัดป่าสุทธาวาส ผมเปิดจองให้พี่ได้บูชากัน ราคา ก็จับต้องได้อย่างสบายนะพี่นะ ผมเปิดจองลุ้นละ สองร้อยห้าสิบ รวมส่งพี่ จองสามลุ้นหรือว่า บูชาสามลุ้นเจ็ดร้อยรวมส่งนะครับผม อยู่ในนี้สำหรับคนที่ บูชาสามลุ้นนะก็จะมีส่วนลด จากทางผมอยู่ห้าสิบบาทนะพี่นะ โอเคนะครับ ตามที่พี่ทราบข่าวนะผม ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางวัดป่าสุทธาวาสก็อาจจะไม่มีการจัดสร้างวัตถุมงคลของหลวงปู่คีบขึ้นนะครับผมดังนั้น ผู้คนที่เลื่อมใสศรัทธา บารมีของหลวงปู่คีบธีรปัญโญก็จะมาเช่าหาก็คือเล่นเล่นรุ่นเก่าๆที่ออกมาแล้วครับผมก็จะหมุนเวียนอยู่ในตลาดนะผม ดังนั้นก็พระปิตารุ่นนี้พระปิตารุ่นรวยเหนือดวงรุ่นนี้ก็ ก็ต้องบอกได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะพี่นะ ที่จับตามองครับผมเพราะว่าการจัดสร้างในพิมพ์นี้ก็ จะสร้างด้วยได้สวยงามนะครับผม พระปิตารวยเหนือดวงหลวงปู่คีบ ธีรปัญโญ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากจะ จองลุ้นหรือว่าอยากจะลุ้น ก็สามารถติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ผมขึ้นให้ไว้ใต้คลิป ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาต สุ่ม ให้แกะให้พี่ดูสามลุ้นนะพี่นะ เอามาเลขนี้แหละ สามลุ้นนะ เดี๋ยวผมก็จะ แกะ ให้พี่ดูเพื่อ ประกอบ การพิจารณาในการตัดสินใจที่อยากจะ บูชาแล้วพี่นะ แกะหมายเลขสามหมายเลขสามสิบเอ็ดหมายเลขหกนะพี่นะสามลุ้น เรามาดูกันนะพี่นะว่าสามลุ้นที่ผมแกะออกมาเนี่ย จะสวยงามขนาดไหนนะ ดูลุ้นที่หนึ่งครับผม สวยๆงามๆครับผม หนึ่งสองสามปั๊บเข้าให้อือหือ เดี๋ยวค่อยดูพี่เดี๋ยวค่อยดู ต้องบอกได้เลยว่ามีแต่รายการสวยๆนะพี่นะ เอามาดูลุ้นที่สองครับผม เฮงเฮงมันหมานเด้อ หนึ่งสองสามปั๊บเข้าให้อือหือ สุดจัดประหลัดบอกครับผม สวยงามมาก มาดูลุ้นที่สามครับผม หนึ่งสองสามปั๊บเข้าให้อือหือแต่ละรายการเด็ดๆทั้งนั้นเลยพี่ เป็นไงครับพี่ที่ผมแกะออกมา ต้องบอกได้เลยว่า วัตถุมงคลพระปิดตารุ่น รวยเหนือดวงหลวงปู่คีบรุ่นนี้ผู้สร้างสร้างได้สวยงามมากครับผมแล้วก็ จัดใส่ออปชั่นต่างๆเข้าเยอะแยะมากมายนะผม ราคาบูชาที่ผมเปิดบูชาให้พี่ก็ต้องบอกได้เลยว่าเป็นราคาที่จับต้องได้อย่างสบายนะครับผม จับต้องได้อย่างสบายเลย เห็นไหมครับพี่ ผมเปิดบูชาแค่รุ่นละสองร้อยห้าสิบรวมส่งนะพี่นะ บูชาสามรุ่นเจ็ดร้อยรวมส่ง คนที่บูชาสามรุ่นก็จะได้ส่วนลดจากทางผมไปห้าสิบบาทครับผม ก็ราคาต้องบอกได้ได้เลยว่าพี่ คุ้มครับผมสำหรับพระปิดตารวยเหนือดวงรุ่นนี้นะเพราะว่ารายการออปชั่นต่างๆแล้วก็เป็นพิมพ์พระปิดตาที่สวยงามมากครับผม สำหรับชุดนี้เป็นชุดที่ผมแกะรีวิวใน อี พี ที่ผมทำค่าเนื้อนะพี่นะ ชุดนี้นะพี่นะเป็นเป็นชุดที่ผมแกะรีวิว รีวิวเมื่อเมื่อตอนที่ผมทำ คลิป ค่าเนื้อของพระปิดตา เดี๋ยวยังไงก็ เผื่อพี่ๆสนใจที่อยากจะบูชานะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะผม มาดูองค์ที่ผมแกะได้องค์ที่หนึ่งก่อนนะผม องค์ที่หนึ่งผมแกะได้รายการที่ยี่สิบห้านะพี่นะ เนื้อผง สามกษัตริย์ องค์พระทอง เข่าขาวพื้นแดง ตะกรุด สาม เค หกดอกมือทองกำไลทอง สะดือนะนะผมจัดสร้างเพียงหนึ่งร้อย สิบแปดองค์ ก็สวยงามมากครับผม มาดูรายการที่ยี่สิบห้าผม อือหือ สวยงามมากครับพี่เห็นไหมครับ โอ้โห ต้องบอกได้เลยว่าคุ้มครับผม คุ้มนะพี่นะ สำหรับพระปิดตาพิมพ์นี้ พระปิดตารวยเหนือดวงหลวงปู่คีบธีรปัญโญ วัดป่าสุทธาวาส พระปิดตารวยเหนือดวงโอ้โหรุ่น สวยงามมากครับพี่เห็นไหมครับ เป็นรายการที่ยี่สิบห้านะพี่นะ รายการที่ยี่สิบห้า พี่ท่านไหนที่สนใจอยากจะบูชานะก็เห็นไหมครับพี่เนื้อผงสามกษัตริย์ องค์พระทอง เข่าขาว พื้นแดง ตะกรุด สาม เค หกดอก มือทองกำไลทองสะดือนะ อือหือ สวยงามมากครับพี่องค์นี้นะ อยู่ในนี้รายการลุ้นเซอร์ไพรส์ต่างๆอีกเพียบครับผมต้องบอกเลยแล้วว่าคุ้มครับผม สวยงามมากครับพี่นี่องค์ที่หนึ่งที่ผมแกะได้นะ พี่ๆท่านไหนที่เห็นคลิปนี้แล้วสนใจที่อยากจะบูชานะ อือหือสุดไปกว่านั้นอีกก็คือหมายเลขสิบเอ็ดครับผม เป็นรายการพิเศษครับพี่ สุดจัดประหลัดบอกครับผม อือหือ เป็นรายการพิเศษนะพี่นะ รายการที่ ยี่สิบห้าที่ผมแกะออกมาเนี่ยโอ้โหสวยงามมากครับผม โอเคเนาะต่อไปองค์ที่สองครับ องค์ที่สอง โอ้มีแต่องค์สวยๆพี่ รีบๆเลยนะครับตอนนี้ มีให้ลุ้นกันอยู่เจ็ดสิบผมแกะออกสามก็จะเหลืออยู่หกสิบเจ็ดครับผม มีให้ลุ้นกันรายการเซอร์ไพรส์อีกมากมายนะครับพี่นะ องค์ที่สองผมแกะออกมาได้รายการที่ยี่สิบหก เนื้อลายเสือโคร่ง หน้ากาก สอง เค ตะกรุด สอง เค หก ดอก สร้างหนึ่งร้อยสิบแปดองค์ อือหือ มาดูครับผม เนื้อลายเสือโคร่งโอ้โห สวยงามมากครับพี่ เนื้อลายเสือโคร่ง โอ้โหรายการที่ยี่สิบหกพี่ อันนี้ก็สวยงามครับผม อืม เรียบๆเลยนะพี่นะพี่ท่านไหนที่เห็นคลิปนี้แล้วอยากจะสนใจอยากจะ จองลุ้นนะ ผมต้องบอกได้เลยว่ารุ่นนี้พี่ บูชาลุ้นไปพี่ไม่ต้องเสียดายตังค์ครับผมเพราะว่า องค์พระปิดตาสวยทุกองค์ครับผม มีออปชั่นใส่ให้มากมายครับผม อือหือแล้วอีกอย่างนะพี่นะ ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ยวัดป่าสุทธาวาสอาจจะไม่มีการจัดสร้างวัตถุมงคลขึ้นนะครับผมดังนั้นน่ะ การเช่าหาวัตถุมงคลของหลวงปู่คีบ ก็จะเป็น ผู้คนก็จะ เช่าในกลุ่มนะพี่นะผู้คนที่เลื่อมใสศรัทธาหลวงปู่คีบก็จะเช่าหารุ่นเก่าๆหมุนเวียนอยู่ในตลาดครับผมดังนั้น พระปิดตารุ่นรวยเหนือดวงรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่า จับตามองนะพี่นะเพราะว่าองค์พระ จะสร้างได้สวยงามแล้วก็ มีออปชั่นต่างๆเยอะแยะมากมายครับผม สวยงามมากนะพี่นะ มาดูเลขครับผม อืมหืออันนี้ก็ หมายเลขเจ็ดสิบครับพี่ หมายเลขเจ็ดสิบเป็นรายการพิเศษอีกแล้วนะครับผม โอ้โหต้องบอกเลยว่าคุ้มมากนะพี่นะ สำหรับราคา บูชาลุ้นละสองร้อยห้าสิบรวมส่ง บูชาสามลุ้นเจ็ดร้อยรวมส่ง คนที่บูชาสามลุ้นน่ะก็จะมีส่วนลดอยู่ในนั้นน่ะจากผมห้าสิบบาทนะพี่นะ ก็ต้องบอกได้เลยว่าคุ้มครับผมสำหรับ ราคาแบบจับต้องได้อย่างสบายกับองค์พระปิดตาที่สวยๆนะพี่นะ มาดูต่อไปมาดูองค์ที่สามครับผม พี่ๆท่านไหนที่สนใจที่อยากจะ บูชาก็สามารถติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ผมขึ้นให้ไว้ใต้คลิปได้เลยเลยพี่นะ มาดูองค์ที่สามครับผมองค์ที่สามที่ผมแกะออกมานะ องค์ที่สามที่ผมแกะออกมาได้รายการที่แปดนะพี่นะ ได้รายการที่แปดเนื้อขาวเกสร องค์ก้นคก เรืองแสง หน้าหลังทั้งองค์อือหือติดจีวร ตะกรุดทองหกดอก สะดือหมุดนะ จัดสร้างเพียงหนึ่งร้อยสิบแปดองค์อือหือแต่ละองค์ที่ ผมสุ่มหยิบออกมาให้ ตัดให้พี่ดูเนี่ย สุดยอดมากครับผมเห็นไหมครับพี่ อือหือ องค์นี้ก็ไม่ธรรมดาครับผมสวยงามมากนะพี่นะ โอ้โหรีบๆเลยนะครับผม พระปิดตารวยเหนือดวงหลวงปู่คีบธีรปัญโญ วัดป่าสุทธาวาสจังหวัดนครพนม สวยงามมากครับ สวยงามมากครับผม อือหือ ตามที่พี่ทราบข่าวนะครับผม ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางวัดป่าสุทธาวาสอาจจะไม่มีการจัดสร้างวัตถุมงคลของหลวงปู่คีบขึ้นนะนะครับผม เพราะว่าหลวงปู่ท่านก็ อายุท่านก็เยอะแล้วนะผมก็อยากให้หลวงปู่ได้พักผ่อนนะผม ดังนั้นการเช่าหาวัตถุมงคลหรือว่าผู้ที่เลื่อมใสศรัทธาหลวงปู่คีบ ก็จะเช่าหาพระรุ่นเก่าๆ ที่ออกมาตั้งแต่ปีหกเจ็ดย้อนลงไปนะพี่ หมุนเวียนอยู่ในกลุ่มก็ก็คือหมุนเวียนอยู่ในตลาดนะผมดังนั้นนะพระปิดตารุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่น ที่น่าจับตามองนะพี่นะเก็บได้เก็บครับผมเพราะว่าราคาตอนนี้ จับต้องได้อย่างสบายครับผมผมเปิดบูชาเพียงรุ่นละ สองร้อยห้าสิบรวมส่งนะพี่นะ บูชาสามรุ่น เจ็ดร้อยรวมส่งครับผม สวยงามมากครับผมอืมหือ รายการนี้ก็ไม่ธรรมดาครับผม เนื้อขาวเกสร องค์ก้นคกเรืองแสง หน้าหลังทั้งองค์ติดจีวรตะกรุดทองหกดอก สะดือหมุดนะ สร้างหนึ่งร้อยสิบแปดองค์อือหือ ที่สุ่มออกมาทั้งสามลุ้นเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะพี่นะสวยงามทั้งนั้นเลย ดูเลขโค้ดครับผม โอ้โหเลขโค้ด เกือบเป็นหกแปดนะพี่นะหกเจ็ดครับผม เป็นรายการพิเศษอีกแล้วนะครับท่านโอ้โห ไม่ธรรมดาครับผมขนาดแค่ผมสุ่มออกมาแค่สามลุ้นเอง ได้รายการพิเศษครับผม หมายเลขหกสิบเจ็ด โอ้โหทั้ง ที่แกะออกมาในสวยๆนั้นเลยพี่นะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจที่อยากจะบูชานะอยากจะจองลุ้นก็ สามารถติดต่อเข้ามาได้ตามช่องทางที่ผมขึ้นให้ไว้นะพี่นะ สำหรับท่านไหนที่ไม่อยากจะลุ้นแต่อยากจะได้องค์ที่ผมแกะรีวิว พี่ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับผมอือหือ ที่แกะรีวิวออกมา สวยงามทั้งสามองค์ครับผมเป็นรายการพิเศษทั้งสามองค์ องค์นี้ก็พิเศษครับผม เป็นรายการที่พิเศษทั้งสามองค์นะที่ผมแกะออกมาได้เมื่อกี้ รีบๆเลยนะผมเพราะว่า เป็นวัตถุมงคลที่ สวยงามมากผม สำหรับสามกล่องนี้ ก็เป็นกล่องที่ผมแกะตอนที่ผมทำคลิปรีวิว คะเหนือลังลุ้นนะพี่นะ ตอนที่ผมคะคะเหนือลังลุ้นใน อี พี หนึ่งสามศูนย์นะพี่ลองย้อนไปดูนะ อันนี้เป็นชุดเก่าที่ผมแกะออกไปครั้งที่แล้วครับผม สามองค์นี้นะพี่นะหนึ่งสองสามเนี่ยเป็นองค์ที่ผมแกะ ตอนที่ผมทำคลิป คะเนื้อลังลุ้นนะพี่นะคะเนื้อพระปิตาใน อี พี หนึ่งสามศูนย์พี่ลองย้อนไปดูได้นะนะครับผม หรือว่า พี่สนท่านไหนที่สนใจอยากจะบูชานะ องค์นี้ก็จะเป็นรายการแถมยกลัง เป็นเนื้อ หล่อทองแดงโบราณนะพี่นะ อันนี้เป็นโลหะครับผม หล่อทองแดงโบราณ อือหืออันนี้ก็สวยพี่ นี่นะ สำหรับองค์นี้ ที่ผมแกะตอนที่ผมทำคลิปคะเนื้อนะพี่นะเป็นรายการที่สามสิบสามเนื้อสายรุ้งลายไฟ ตะกรุดทองสี่ดอกมือทองกำไลทอง จัดสร้างหนึ่งร้อยสิบแปดองค์ อันนี้ก็สวยครับผม อันนี้ก็ที่แกะใน อี พี ที่ผมทำคลิปคะเนื้อนะพี่นะเห็นไหมครับพี่ สวยงามมากนะพี่นะ ทุกองค์สวยงามทุกองค์ครับผมสำหรับพระปิตา รวยเหนือดวงหลวงปู่คีบธีรปัญโญวัดป่าสุทธาวาสจังหวัดนครพนมนะพี่นะ อือหือพี่พี่ท่านไหนที่ สนใจที่อยากจะ บูชานะอยากจะจองหรือว่า อยากจะบูชาที่ชุดที่ผมแกะรีวิว พี่ก็สามารถติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ผมขึ้นให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะพี่นะ องค์นี้ ก็จะเป็นเนื้อน้ำตาลรวมมวลสารแช่น้ำมันมหาเศรษฐีพร้อม เลี่ยมกรอบใช้งานนะพี่นะอันนี้ อันนี้เป็นชุดที่แกะรีวิวใน อี พี ที่ผ่านมาแล้วนะครับผม เผื่อพี่ๆท่านไหนที่ ไม่อยากจะลุ้นอยากจะได้แบบ เห็น เห็นที่แกะออกมาเลยครับผมก็ พี่ก็สามารถติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ผมขึ้นให้ไว้ใต้คลิปได้เลยพี่นะ โอเคนะครับ ยังไงผมก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตามทางช่องไว้ด้วยนะครับ